สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาตรงวันเลยครับ สีแดงนะครับนะวันอาทิตย์ <laughs> เอื้องเข็มแดงครับ เข็มแดงพวกนี้ผมก็จะเป็นไม้ที่ผมคัดออกนะครับ เวลาผมจะส่งไม้กำให้ลูกค้า มันก็จะมีบางต้นที่รากหักบ้าง ต้นกุดบ้าง ผมก็จะคัดออกมัดใส่ตอไม้ไว้นะครับ พอนานปีไปผ่านกาลเวลา ได้ปุ๋ยได้ยาเขาก็เริ่มงามขึ้นครับ ช่วงฤดูร้อนนะครับ ว่านมหาลาภก็บาน ไม่ใช่บานออกดอก โทษครับ ดอกก็จะเป็นบอกว่าสีส้มๆนะ ส้มๆหน่อย แดงๆ ก้านดอกก็จะคล้ายๆ ดอกหอมนะคุณผู้ชม ก็สวยดีนะครับ ผมก็ชอบสะสมอะไรแบบพวกนี้ ไม้โบราณ ไม้มงคล ช่วง ฤดูนี้นะครับ เป็นฤดูของกล้วยไม้บานเลยจริงๆ ดอกจะออกเยอะมากครับ ทุกชนิดเลย คุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นมัทฉาผสมม่อนไข่นะครับ ชมพู หลากหลายสายพันธุ์เลยครับ ช่วงนี้ ดูเข็มแดงกอที่ผมไปถ่ายมาเมื่อกี้ คือเขาได้แสงแดดมันก็จะแบบว่าสีเข้มมาก ช่อ เอ่อ ช่อดอกของมัจฉากอนี้มันก็จะออกกลมๆนิดนึงนะครับเนาะ กลีบอมชมพูนิดๆครับ อันข้างหลังนี้ก็จะเป็นเอื้องคำครับ เอื้องคำพม่านะ เป็นคำหลวงนะครับ ต้นจะยาว ช่อดอกจะยาว กลีบหนา แต่ว่าดอกมันจะห่างนิดนึงนะครับ มันจะไม่เหมือนเอื้องผึ้งเนาะ เอื้องผึ้งนี่ช่อดอกจะถี่ แล้วก็ดอกกลีบดอกบาง อันนี้เป็นเอื้องคำพม่านะครับ คำหลวงนะครับ คำหลวงพม่า ส่วนข้างในนี้ก็โอ้โห ช่วงนี้ต้องยกเวลานี้ให้กับเข็มเลยนะครับ สายม่วงก็ยังอยู่บานอยู่ทนนะครับ <laughs> เข็มมันก็จะมีหลายโทนสีนะคุณผู้ชม บางต้นก็ออกเป็นสีแดงอมส้ม บางต้นก็ออกเป็นสีอิดๆหน่อยคุณผู้ชม มันจะมีหลายโทนสีนะครับ เวลาเราปลูกแขวนอยู่รวมๆกันมันก็ดูสวยงามดีนะครับคุณผู้ชม หลากหลายสีสันนะ สีแดง สีส้ม สีชมพู อย่างต้นนี้มันก็จะ ออกสีแบบ ส้มอิฐนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นแบบสีส้มเหลืองนิดนึง เหลืองแบบครีมครีมอ่ะ เหลืองแบบไข่เน่าอ่ะคุณผู้ชม <laughs> อันนี้ก็จะแบบแสดเลย อันนี้ผมก็ถือว่าเป็นเข็มขาวอีกตัวหนึ่งนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ฟ้ามุ้ยน้อยนะครับ ฟ้ามุ้ยน้อยจะหยอกจะอ่าจะดอกใหญ่กว่านี้เป็นเท่าตัวเลย อันนี้ก็จะเป็นเข็มม่วงนะครับ เข็มม่วงจะมาทีหลังครับนิดนึง รวมๆกันหลายสีก็สวยนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ได้นะคุณผู้ชม ลิ้นกระบือก็มีนะครับ กำลังออกดอก ใครอยากได้ก็โทรมานะครับ เป็นกอก็มีเป็นต้นก็มีลิ้นกระบือดอกสีม่วง อันนี้ก็จะเป็นคำป๊อกลาวครับคุณผู้ชม คำป๊อกลาว ผมขายไปเป็นร้อยกระถางแล้วไม่เห็นมีใครส่งรูปมาให้ผมดูเลย แนะนำให้งดน้ำนะครับคุณผู้ชม งดน้ำแล้วเขาจะออกดอก มาข้างหลังนี่ก็จะเป็นพวกสายน้ำนมข้าวนะครับ กำลังออกดอก จิริตจัดล็อต น่ารักดีครับ <laughs> มาแถวหลังนี่ว่าจะหอมเป็นพิเศษเพราะว่ามันมีเอื้องเทียนหอมนะครับ เทียนขาวเนี่ยกลิ่นหอมมาก กลิ่นค่อนข้างหอมนะครับ สายน้ำนมข้าวก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ออกดอกเยอะมากเลย อยากได้ก็ ทักไลน์มานะครับ พร้อมแขวนจ้า ส่วนอันนี้ก็จะเป็น คำกิ่วครับ คำกิ่วชมพูนะ มีกลีบออกชมพูนิดๆนะครับ ไม่ใช่ตอติเลนะครับ ตอติเลมันจะอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นคำกิ่วครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท คุณผู้ชมมีอันเดียวอยากได้ก็ ทักมานะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เวลามีวิดีโอมาใหม่ๆ ก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน นี่อันนี้ก็เป็นสายหลวงครับ สายหลวงก็หอมเนาะ ถึงว่ามันมา มาโซนนี้มันหอมมาก หอมสายหลวงกับหอมเทียน เทียนขาว ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อ่า อันนี้ก็ใช่ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเนาะ วิดีโอใหม่ๆ วิดีโอนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ